ซอสผัดกะเพรา2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ2ขวด100 บาท2ขวด100 บาท
มันเป็นช่วงปิดเทอมแล้วเด็กมันว่างมันชอบโทรมาป่วนเราจะกินข้าวเราจะไลฟ์สดขายของ กระเด็น
ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อ ห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท100 บาท ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท
อร่อย
น้ำยำแบรนด์ลิซ่าตาลิซ่ายี่ห้อลิซ่าน้ำยำสำเร็จรูป2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะมี2ขนาดอย่างเผ็ดนะคะ100 บาทนี่180 ml 2ขวด550นั้น500 ml
เย็นตาโฟ อร่อย
น้ำยำสำเร็จรูปแบรนด์ลิซ่าตาลิซ่า2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทตาลิซ่ายี่ห้อลิซ่า แบรนด์ลิซ่า2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดกับไม่เผ็ดอย่างไม่เผ็ดเราใส่น้ำกระเทียมดองแต่อย่างเผ็ดนี่ใส่มะนาวนะคะมะนาวสดคั้นสดสดทุกวันทำสดใหม่ทุกวันมี2ขนาด2ขวด100 บาทขนาดขวดละ180 ml 2ขวด150 500 ml กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอเลยค่ะ
เป็นเย็นตาโฟ นี่เราใส่เส้นในนี้นะ เส้นมันหนึบ ใส่เส้นมันหนึบ เหนื่อย <laughs> แล้วทำไมรีบเพื่อที่จะมาบล็อก อีพวก เขาเรียก robot หรือว่า IO account หลุมอ่ะของเป็นสาวกของอีเหี้ยนั่น ติ่งของมันชอบเข้ามาชวน มันอยากโง่ก็ไปโง่คนเดียวไม่ต้องมาชวนกู ไม่ต้องการให้ชื่อมันมาเป็นสนิทจันไรในช่องกูเพราะกูเกลียดมัน แจ้งความจับมันอยู่ที่สน.พญาไทตั้งแต่ปี67เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาชื่อมันมาอยู่ในช่องกูกูขอร้องกูเกลียดมันกูไม่สังคายนาถึงมันกูไม่พูดถึงมันกูไม่อยากคบค้าสมาคมกับมันไม่ยุ่งกับมันเลยตลอดชีวิต เข้าใจหรือเปล่าอีพวก robot อีพวก IO อีพวกติ่งอีเหี้ยนั่น ที่รีบกินน่ะเพื่อจะมาบล็อกไง เข้าใจหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ มินขอบคุณมากๆค่ะติ๊กอะไรอ่ะฮานี่ บีมอะไรมา แม่หลอกพายเดี๋ยวจะไปจี้ตำรวจค่ะเดี๋ยวแม่จะไปจี้ตำรวจพรุ่งนี้ค่อยจี้ พอดี2 อาทิตย์ก่อนจี้จับผู้หญิงคนหนึ่งหมายจับสามคดีเลย เดี๋ยวค่อยไป เพราะว่ามันเป็นน่องไงมันจะมาทำสุกี้มันต้องหั่นเป็นชิ้นๆใช่ชิ้นแบบใหญ่กว่าหัวแม่โป้งอ่ะ มันเสือกเอาไปบดด้วยเป็นไก่บดกูก็เลยโมโหมากเลยกูด่าแม่งออกสื่อเลย โกรธมากเลยบอกอะไรมันจะ40อายุ37แล้วนะทำไมโง่แบบนี้อ่ะโอ้โหมันไม่เคยแดกสุกี้อ่ะสุกี้ใครก็ไปใส่ไก่บด มันโง่อ่ะกูเครียดมากเลยอ่ะ ยิ่งแก่ยิ่งโง่ เนี่ยคุณอะไรเนี่ยคุณอะไรอ่ะปีชยาบอกน่ากินมากๆขอบคุณมากค่ะปีชยาขอบคุณมากๆค่ะ ทองใบบักสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ โฟจาบอกว่าคนขายสวยกว่าลิซ่าอีกขอบคุณค่ะ ช่องอะไรอ่ะเท่าได้มานี่มาบอกอยากให้แม่ทำพริกเกลือกูไม่ทำไม่ต้องมาแนะไอ้ควาย ถ้าทำก็จะมีเนี่ยน้ำจิ้มหมูกระทะชาบูสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วที่จะทำเข้าใจยังอย่ามาแนะนำเรื่องบ้าๆโง่ๆรำคาญ กัญญาบอกชามะนาวอร่อยมากขอบคุณค่ะ ท็อก TALK ท็อกกนกพิษบอกว่าแม่ลีเนอร์สวยจ้ะขอบคุณค่ะ กนกกร บอกว่าแม่คะ ของแม่อร่อยมากวันนั้นหนูกดสั่งมา3ห่อตอนนี้ มีอยู่ที่บ้าน6ห่อแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะกนกกรขอบคุณมากๆนะคะ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอล ควีน บล็อกมันเลยกวนตีนไอ้สัตว์ สต็อปบอกว่าเสียดายความอร่อยไม่เพิ่มโถพี่ พวกนี้มันเคยตัวแล้วมันซื้อ100แล้วเราผลิตใหม่เราต้องขาย250เราถึงจะอยู่ได้ถึงจะมีกำไรมันจะซื้อเหรอ ผลิตไม่ได้ผลิตซองเดียวผลิตทีเป็นล้านซองต้องใช้เงินเป็น10 ล้าน จะเอาเงินที่ไหนมาผลิต ไม่ต้องมาแนะนำรำคาญ ขอให้ผลิตมาขายก็เจ๊งเพราะ TikTok มันเหี้ยเนี่ยมันปิดบังปิดกั้นการมองเห็นจะให้กูไปซื้อโฆษณาหักกู 10% ยังไม่พอจะแกล้งกูให้กูซื้อโฆษณาอีกเอาที่ไหนมาขายให้พวกมึงล่ะ มาขายให้พวกมึงอ่ะแล้วกูเจ๊งเจ๊งเจ๊งเอาที่ไหนมาเจ๊ง เนี่ยคนนี้เขาบอกว่าน้ำยำ ของแม่ตาลิซ่าอร่อยมากขอบคุณค่ะ มันเป็นภาษาอะไรไม่รู้แม่อ่านไม่ออกขอบคุณมากๆนะคะ ขตอบคุณต่ายบอกอร่อยจริงๆหอมขอบคุณค่ะ คุณนินบอกคุณแม่น่ารักมากเลย FC ขอบคุณค่ะคุณนิน เนี่ยที่โปรไฟล์เป็นจุดหนึ่งว่าคิดถึงครับแม่ลีน่าคนสวยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เนี่ย พัชรา789บอกน้ำยำแม่เข้มข้นมากอร่อยสุดๆขอบคุณมากค่ะพัชรา A G A A อะไรอะ A P I E A เปีย บอกแม่น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะเอเปีย โฟจาบอกว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกร้อนมากดูแลสุขภาพขอบคุณค่ะ เอส อันนิสา50บอกคุณแม่สวยมากๆขอบคุณค่ะ คุณฟาลีมาบอกว่าซื้อมา2ห่อชามะนาวอร่อยมากค่ะ ช่องโคราช บ้านเองช่องสำรองบอก FC ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ UR บอกใครอยากตื่นมาฟังแม่เยอะๆบอกเลยขอบคุณค่ะ DAOW ดาว ดาวอ่านไม่ออกคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะดาวมากินข้าวยังกินแล้วค่ะกินไป2 มื้อแล้วค่ะ ชาลาสิทธิ์ชลาสิทธิ์ สวัสดีค่ะชลาสิทธิ์ชลาสิทธิ์นานาสวัสดีค่ะเสือพยัคฆ์สวัสดีค่ะเจ๊นางสวัสดีค่ะ ไอคนนี้เรียกป้าบล็อกมันเลยกวนตีนพ่อแม่ไม่สั่งสอน มารยาททางสังคมไม่มีบล็อกแม่งเรียบร้อยละกวนตีนมาเรียกป้า นินรักคุณแม่เหรอคะขอบคุณค่ะ เอส อันนิสาบอก FC แม่นะคะแม่น่ารักมากขอบคุณมากค่ะ <coughs> จินนี่สวัสดีค่ะอ๋ออ้อยสวัสดีค่ะจีวาแสนดีบอกว่าหวัดดีแม่ลีน่าจังจากคนนราธิวาสสวัสดีค่ะ ครูภูพานุขอบคุณมากค่ะครูภูค่ะขอบคุณค่ะ กับผมอะไรเนี่ยนี่เนี่ยเซรามิกคาวซี่ละ 20,000 20 ซี่ 400,000 สุนินเนนท่านคุณบอกสวัสดีค่ะอาจารย์ลีน่าจังขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงกราบขอบพระคุณนะคะคุณเพชรสืบสกุลขอบคุณมากๆเนี่ยคุณเพชรสืบสกุลเนี่ยก็เป็น ผู้ดีมีสกุล ฉลาดอัจฉริยะ มีมารยาททางสังคม พ่อแม่ก็สอนมาดีมีคุณธรรมมีจริยธรรม เวลามาคอมเมนต์เนี่ยก็จะไม่ทำให้คนที่กำลังไลฟ์อยู่อะ เครียดไม่มีความสุขเขาฉลาดมาก เมื่อกี้ที่หยุดอยู่นั่นคือบล็อกนะเนี่ยแค่มานั่งไลฟ์อยู่ตอนนี้บล็อกไปเยอะแล้ว20 คน เพราะช่วงนี้ปิดเทอมอ่ะเด็กเหี้ยๆเยอะ นักวิชาการทั่วโลกอ่ะเขาวิจัยออกมาแล้วเขาบอกเด็กไทยโง่ที่สุด IQ ต่ำที่สุดในโลก โง่กว่าเขมรโง่กว่าลาวโง่กว่าพม่าโง่กว่าเวียดนาม ช่วงนี้ปิดเทอมอ่ะมันก็มาป่วนเนี่ยมาคอมเมนต์ป่วนทำให้เราเครียดไลฟ์แล้วเหนื่อยมากเครียดมากเพราะอะไรมาเห็นคอมเมนต์แบบแย่ๆอย่างน้อยก็มีคอมเมนต์ของคุณเมื่อกี้อ่ะไปสืบสกุลเนี่ยทำให้แม่มีความสุข ลบความเครียดลงไปได้บ้าง นี่กลุ้มใจมากเลยนะว่าประเทศไทยทำไมมีเด็กเหี้ยพวกนี้เยอะมากพ่อแม่มันไม่สั่งสอนเลยยังไง แล้วก็ไอ้พวกแก๊ง robot AI IO แก๊งของอีเหี้ยนั่นน่ะ จะเที่ยวมาทุกช่องไม่ได้ช่องฉันช่องเดียวนะไปเรียกให้เขาอะไปหาอีเหี้ยนั่นเอาเงินไปให้เหี้ยนั่นไปให้อีเหี้ยนั่นหลอก กูไม่ได้โง่ อย่ามายุ่งกับกูเลยขอร้องนะ กูบล็อกหมดอะกูรำคาญ เรนบอกเป็นกำลังใจให้แม่ขอบคุณมากค่ะ โปรส่งฟรีกดตะกร้าเลยค่ะไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามเนี่ยตะกร้าอยู่หน้าจอกดเข้าไปก็รู้แล้วยังไม่ต้องจ่ายตังค์นี่ทำไมไม่กด ถามอยู่นั่นน่ะรำคาญ คุณมดบอกอุดหนุนแม่แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะคุณมดขอบคุณมากๆค่ะ ที่กรุณาเมตตาสั่งสินค้าแม่ขอบคุณนะคะ เซรามิกคาวซี่ละ 20,000 20 ซี่ 400,000 สุนินเดนทัลคลินิกหมอสุนิน พัฒนาการ15กรุงเทพ เนี่ยคุณอะไรอ่ะเป๊ปที่อะไรอ่ะ DOGLYCAN เป๊ป ติอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอ่านว่าอะไรขอบคุณมากนะคะบอกน้ำยำแม่อร่อยใจขอบคุณมากๆเลยค่ะ GGHI บอกสั่งแล้วแม่ อร่อยมากชอบชอบชอบแม่ดูสดชื่นมากวันนี้ขอบคุณมากค่ะการไรเรื่อแรมสองสวัสดีค่ะ คุณอะไรอ่ะสิทธิกรบอกน้ำยำอร่อยมากครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ปลูกผักบอกหนูรักแม่ขอบคุณมากค่ะ คุณบันทึกทุกมือทุกทีบอกเคยสั่งชามะนาวมาทานอร่อยมากค่ะแม่ลีน่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เพชรเสบสกุลบอกผมเคารพอาจารย์ลีน่าจังครับ คุณแม่ผมเมื่อ30 ปีก่อนเคยเป็นทนายความเคยพบอาจารย์ลีน่าและเล่าว่าอาจารย์ใจดีโอ้กราบขอบพระคุณมากค่ะคุณเพชรเสบสกุลขอบคุณมากนะคะที่กรุณาเมตตาแม่เลยแล้วก็ขอบคุณ คุณแม่ของคุณเพชรเสบสกุลด้วยที่กรุณาเมตตาเล่า ถึง ประวัติของแม่ให้คุณเพชรสืบสกุลฟังขอบคุณมากๆนะคะคุณเพชรสืบสกุลขอบคุณมากค่ะ LAMUENG อ่านว่าอะไรวะ ล่าเมียง ถ้าฉันอ่านผิดเธอก็ ละมุนเหรอละเมียงวะ ละมุนบ้าง ละมุนก็คอมเมนต์มาบอกว่าอ่านว่ายังไงนะ คอมเมนต์มาบอกสวยมากค่ะแม่ลีน่าขอบคุณค่ะ แมมมอสบอกแม่ขายอะไรก็อร่อยกับขอบคุณแมมมอสนะคะGGHI เมลอนที่ชอบกินทุเรียนบอกน้ำยำแม่เด็ดมากค่ะขอบคุณมากค่ะเมลอนขอบคุณมากๆค่ะ ฟ้าใสสวัสดีค่ะ เต้บอกตะกร้าสองสูตรเผ็ดแม่ลีน่าสวยมากขอบคุณค่ะคุณเต้ขอบคุณมากๆค่ะ บันทึกทุกมื้อทุกทริป ไม่ได้ขายแล้วนะคะตอนนี้มีชามะนาวกับไฟเบอร์เบอร์รี่ แล้วถ้ามึงยังมาคอมเมนต์อีกกูจะบล็อกกูรำคาญวันนี้กูขอบล็อกมึงเลยไอ้ควายกูพูดกี่ร้อยล้านครั้งแล้วกูบอกพูดมา2 เดือนแล้วบอกว่ามันหมดแล้วกูไม่ขายแล้วเพราะกูเจ๊งไปล้านกว่าบาทกูไม่มีเงินจะลงทุนแล้วเพราะว่าถ้าจะทำใหม่มันต้องลงทุนเป็น10 ล้าน แล้ว TikTok มันเหี้ยมัน1 ตุลาเนี่ยมันเก็บ20 บาท100กูได้80มึงฟังภาษาคนไม่ออกใช่ไหมไอ้ควายกวนตีนมาคอมเมนต์อยู่นั่นน่ะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอกูขอบล็อกมึงเลยไอ้สัตว์ คุณสกายบอกสั่ง รอบสองแล้วแม่เอามาผัดมาม่าอร่อย เนี่ยอันนี้ใส่นะเมื่อวานเนี่ยแม่ให้ตะกล้องเนี่ยไปหมักหมูสามชั้นทอดน้ำปลาใส่อันเนี้ยโคตรอร่อยเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่นี้อย่างเดียวจบเลยเนี่ยซอสผัดกะเพราเนี่ย แล้วอันเนี้ยเอามาผัดเอาไปผัดมาม่าได้เนี่ยเอาไปผัดได้เลย เนี่ยผัดก๋วยเตี๋ยวก็ได้ คุณบูมสวัสดีสตูดิโอบอกแม่ ซอสผัดกะเพราเข้มข้นมากโอ้ดีใจมากเลย ขอบคุณมากคุณบูมแม่มีความสุขมากเลย ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ <coughs> เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสูตรที่แม่ทำใช่ไหม แล้วทำขึ้นมาเนี่ยแล้วคนซื้อไปกินแล้วบอกว่าดีอ่ะอร่อยอ่ะเรามีความสุขอ่ะ รู้สึกภูมิใจมากเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณบูมแม่ไม่ลืมพระคุณเลยที่กรุณาเมตตาสั่งซื้อสินค้าแม่นะคะ ยังกรุณาเมตตามาคอมเมนต์รีวิวให้แม่อีกเนี่ยน้ำตาแม่จะไหลแล้วนะมันซาบซึ้งใจจริงๆอ่ะ คุณแบงค์บอกข้าวผัดได้ค่ะคุณแบงค์เนี่ย ซอสเนี่ย คุณแบงค์อยากจะกินข้าวผัดอะไรข้าวผัดไข่ ใส่ปูหรือว่าใส่กุ้งใช่ไหมคะคุณแบงค์ก็ เอาซอสนี่ใส่เลย ซอสใส่เลยถ้าชอบกินน้ำมันก็ใส่น้ำมันลงไป นะใส่กระเทียมอ่ะ แล้วก็ผัดผัดผัด น้ำมันร้อนผัดผัดผัดใส่ไข่สมมติว่าข้าวผัดไข่นะข้าวผัดไข่ก็ใส่ไข่ไข่สุก ก็ใส่ซอสนี้ลงไป1ช้อนโต๊ะเอาข้าวลงไปคลุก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 จบเลยไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยแล้วก็เลยต้นหอมกินได้เลย ถ้าจะใส่กุ้งก็เหมือนกันแหละผัดแบบเดียวกันก็เอากุ้งลงไปใส่ จะใส่ปูก็ปูใส่ทีหลังเพราะว่าปูลงไปผัดเลยเดี๋ยวมันเละ แค่นั้นเองเนี่ยซอสผัดกะเพรา เอาเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อกุ้งเนื้อวัวปลาหมึกรวนให้สุกใส่ซอสนี่1ช้อนโต๊ะใส่ใบกะเพราใส่พริกจบเลยอร่อยเลย เอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงก็อร่อยผัดคะน้าหมูกรอบก็อร่อยผัดกะเพราหมูกรอบก็อร่อยผัดผักกระเฉดไฟแดงก็อร่อยผัดผักรวมก็อร่อยผัดหนวดมังกรก็คือผักบุ้งฝอยก็อร่อยเอาไปผัด กระเทียมพริกไทย ไก่เนื้อหมูปลาหมึกกุ้ง ผัดกระเทียมพริกไทยอ่ะหรือว่าไปกุ้งผัดพริกเกลือกั้งผัดพริกเกลือก็อร่อยแล้วซอสนี้นะคะเอาไปหมักเนื้อหมักไก่หมักหมูก็อร่อยไม่ต้องใส่อะไรเลยใส่ซอสนี้อย่างเดียว กดเลยค่ะ2 ขวด 100ยียี่บอกทำหมี่ไก่ฉีกได้ไหมได้ค่ะนี่ไงคะเนี่ยซอสหมี่ไก่ฉีกเนี่ยอันนี้ยังไม่เผ็ดไปเติมพริกเองเหรอสำหรับคนไม่กินเผ็ดเอาไปคลุกเคล้าเส้นใหญ่ไปทำผัดซีอิ๊วก็อร่อยทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะไรไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยถ้าอย่างเผ็ดบางคนก็หาพริกป่นไม่ได้ นี่ไงเราทำอย่างเผ็ดมาแล้ว เนี่ยก็เอาเส้นหมี่เส้นเล็กบะหมี่ไปลวกใส่ต้นหอมผักชีขึ้นไส้ไก่กระเทียมเจียวใส่กากหมูใส่แคบหมูได้แต่คุณผู้ชมชอบใส่หมูสับใส่ไก่สับใส่ไข่ต้มใส่ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งก็อร่อยใส่หมูยอใส่ไส้กรอกก็อร่อยใส่กุ้งใส่ปลาหมึกก็อร่อยใส่หมูแดงหมูกรอบอร่อยเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นก็อร่อย นะคะแล้วแต่คุณผู้ชมชอบอ่ะ ลวก ใส่กระเทียมเจียวใส่ซอสนี่คลุกเคล้าใส่ต้นหอมผักชีใส่ปูก้อนปูก้อนไปนึ่งก่อนก็เป็นหมี่คลุกปูปูคลุกหมี่ อร่อยมากมีสองรสเลยแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด ที่ทำอย่างเผ็ดมาเพราะบางคนที่บ้านไม่มีพริกป่น เราก็เลยใส่มาให้เลยจะได้ไม่ต้องไปหาไงบางคนที่บ้านไม่มีไง ใส่ไก่ฉีกก็ได้ค่ะ นี่ไงอยากกินหมูกระทะช่องอยากกินหมูกระทะบอกผมลองสั่งมาแล้วครับ จัดมา5 ขวดน้ำซอสผัดกะเพราและน้ำยำอร่อยมากครับขอบคุณมากนะคะ ช่องอยากกินหมูกระทะขอบคุณมากๆค่ะที่กรุณาเมตตาสั่งสินค้าแม่นะคะไม่ลืมพระคุณเลยค่ะยังกรุณามาคอมเมนต์รี